ตรงนู้นมีอะไรอะคะ
ไหนอะลูกป้าไม่เห็นเลยอะลูก
ตาฝาดไปนะคะ
เงินของหลิวที่อยู่ในรองเท้าล่ะคะแม่
เงินอะไรเหรอลูก
เอาเงินที่ไหนจ่ายค่าเช่าห้องเนี่ย
ออกจากห้องไปเดี๋ยวนี้
บอกกี่ครั้งแล้ว รองเท้าหนาจะตายไป มันต้องตากข้างนอกเอาไปตากไว้ข้างในอะอับหมด
สวัสดีค่ะคุณป้า <laughs> สบายดีไหมคะ
บายดีจ้ะ วันเนี้ยป้าออกมากวาดนอกบ้าน เลยได้เจอกันนะลูกนะ
ค่ะ
<laughs> หน้าหนาวแบบเนี้ยฝุ่นมันเยอะลูกต้องกวาดทุกวันเลย
หน้าบ้านหนูก็เหมือนกันค่ะ
<laughs>
ก็ว่าจะกวาดอยู่ แต่ไม้กวาดของหนูมันพังไปหมดแล้วอะค่ะ ถ้าคุณป้าใช้เสร็จแล้วยังไงขอยืมต่อหน่อยนะคะ
ได้สิเดี๋ยวหนูรอป้าแป๊บนึงนะลูกจะเสร็จแล้วลูก
ค่ะ
ไว้ตรงนี้มันจะได้รับลมรับแดด
เอ๊ะ ตรงนู้นมีอะไรอะคะ ตรงต้นไม้นู่นนะคะ
ไหนอะลูก
ตรงนู้นนะคะ
ป้าไม่เห็นเลยนะลูกไม่เห็นจะมีอะไรเลยลูก ไม่มีนะ
เหมือนกิ้งก่ายักษ์เลยค่ะ
ไม่มีลูก
อ๋อ
ไม่เห็นนะลูก
แต่สงสัยหนูจะตาฝาดไปนะคะ
เออ ป้าก็ว่าอย่างนั้นแหละแถวนี้มันจะมีกิ้งก่ายักษ์ได้ยังไงอะลูก
งั้นถ้าไม่มีอะไรแล้วหนูขอตัวก่อนนะคะ
อ๋อหนู จะยืมไม้กวาดป้าไม่ใช่เหรอ
อ๋อ ใช่ค่ะจริงด้วยลืมไปเลยขอบคุณนะคะ
อ๋อ เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวป้ามาแป๊บนึง
อ๋อค่ะ
<laughs> คุกกี้เนี่ยป้าทำกับมือเลยนะลูกเมื่อเช้านี้ก็เพิ่งอบเนี่ยนะลูก
ก็ว่ากลิ่นอะไรหอมๆโชยออกมานะคะเนี่ย
เอาไปแบ่งเพื่อนที่ห้องกินด้วยนะลูกนะ
ขอบคุณค่ะ
จ้าไม่เป็นไรลูก
สวัสดีค่ะแม่ กลับมาแล้วค่ะ
กลับมาแล้วเหรอลูก
ค่ะ อ้าวแม่ ใครเอารองเท้าหลิวมาไว้หน้าบ้านคะ
อ๋อแม่เองอะลูกก็แม่บอกหลิวแล้วไงว่าอย่าตากข้างในมันอับลมแม่ก็เลยเอามาตากข้างนอกมันจะได้รับลมรับแดดด้วยนะลูก
แล้วเงินของหลิวที่อยู่ในรองเท้าล่ะคะแม่
เงินอะไรเหรอลูก
ก็หลิวเอาเงินค่าเช่าบ้านอะแอบในรองเท้าไงคะ มันหายไปไหนหมดอะแม่
เอ๊ะแต่เมื่อเช้าเนี่ยแม่เอารองเท้านี่มาตากแม่ไม่เห็นเงินเลยนะลูก
จะไม่เห็นได้ไงก็หลิวแอบเงินในรองเท้ามีแต่แม่คนเดียวที่หยิบรองเท้าของหลิวอะ
เอ๊ะ หรือว่าพี่คนข้างบ้านเราอะ เมื่อเช้าเนี่ยเขาออกมาหน้าบ้าน ยังมายืมไม้กวาดแม่เลยนะลูก
แล้วแม่จะยืนอยู่ทำไมล่ะไปถามเขาสิ
เออรอแป๊บหนึ่งจะไปเดี๋ยวนี้ล่ะ โอ๊ย
เร็วเลยแม่
โมโหอะไรก็ไม่รู้
เงินนะแม่ โอ๊ยฉันไม่น่าเอาเงินมาไว้ตรงนี้เลย เอาไงดีวะ เอาเงินที่ไหนจ่ายค่าเช่าห้องเนี่ย
หนูจ๊ะ <laughs> คือ ตอนที่หนูไปยืมไม้กวาดป้าน่ะ หนู เห็นตังตกหน้าห้องป้าบ้างไหมจ๊ะ
อืม ไม่นี่คะ ทำไมเหรอคะ
คือลูกสาวป้าน่ะ เขาทำเงินค่าเช่าบ้านหายนะลูก
ฮะ ตายจริงอ๋อ อืม แต่นี่ถ้าหนูมีอ่ะหนูก็จะให้ยืมอยู่นะคะ <laughs> แต่หนูไม่มีจริงๆอะค่ะ
ไม่เป็นไรหรอกจ้ะ งั้น ป้ากลับก่อนนะ
ค่ะ
ได้เรื่องไหมเนี่ยแม่ อยู่ไหนของมันวะ
หลิว แม่ไปถามพีทแล้วนะพีทเขาบอกว่าเขาไม่เห็นเงินนะลูก
โอ้ยแม่แล้วเราจะทำยังไงดีเนี่ย วันเนี้ยต้องจ่ายค่าเช่าห้องแล้วนะ
เอางี้ไหมลูกเดี๋ยวแม่น่ะไปคุยกับเจ้าของบ้านให้เอาไหมลูก
แม่ ก็รู้อยู่ว่าเจ้าของบ้านอ่ะเขาเคี่ยวขนาดไหน เขาไม่ฟังแม่หรอกนะ เฮ้ย แม่ช่วยกันหาสิ
นี่กำลังหาอะไรกันอยู่เหรอครับ
พอดีว่าฉันทำเงินค่าเช่าบ้านหายนะคะ นี่ก็ไม่รู้จะเอาเงินที่ไหนมาจ่ายเขาแล้วอะ
เสียใจด้วยนะครับ นี่ผมก็เพิ่งกลับมา เดี๋ยวถ้าผมเจอยังไง ผมจะรีบเอามาคืนเลยนะครับ
ขอบคุณมากนะคะยังไงฝากด้วยนะคะ
ครับ เออ ที่รัก นี่คุณไปเอาเงินจากที่ไหนมาเยอะแยะเลย
<laughs> กลับมาแล้วเหรอคะที่รัก เงินเนี่ยพี่ชายฉันให้มาค่ะ
เขาเอาให้อย่างนั้นเหรอ เขามาหาที่นี่เหรอ
อ๋อ เปล่าหรอกค่ะเขาโอนมาให้สงสัยจะถูกหวยอะค่ะ
อ๋อ แต่ร้อยวันพันปี ไม่เคยเห็นพี่ให้อะไรเธอเลยนะ
โอ๊ย ไม่ต้องไปสนใจหรอกค่ะมาค่ะหิวข้าวหรือยังคะ <laughs> เข้าไปกินข้าวแล้วเตรียมข้าวไว้ให้แล้วนะคะ
เดี๋ยวเข้าไปก่อนเลยเดี๋ยวพี่ตามไป
โอเคโอเค
ฮัลโหลสวัสดีครับพี่สบายดีไหมครับ
เออฉันสบายดีว่าแต่เองมีอะไรเหรอ
พอดีพีทบอกว่า พี่โอนเงินมาให้อะครับผมก็เลยอยากจะโทรมาขอบคุณพี่อะครับ
เฮ้ยจะบ้าเหรอทุกวันนี้ฉันไม่มีอะไรจะกินอยู่แล้วเนี่ยจะโอนตังค์ให้พวกเองได้ไงวะ
อ๋อเหรอครับ งั้นสงสัยผมฟังผิดแล้วครับงั้นแค่นี้ก่อนนะครับพี่
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไรไว้เจอกันนะ
ครับพี่ พีทออกมาหาผมเดี๋ยวนี้
มีอะไรคะที่รักเรียกทำไมเนี่ย
คุณบอกว่าพี่คุณโอนเงินมาให้ใช่ไหม โอนมาให้เท่าไหร่
อืมก็ประมาณ5,000 บาทค่ะ
เมื่อกี้พี่โทรไปหาพี่แล้วนะ พี่เขาบอกไม่ได้โอนมาให้นี่
เออเออ
นี่เธอไปขโมยเงินเขามาทำไม เธอก็รู้นี่ว่าเขาลำบากแค่ไหน ทำงานตั้งแต่เช้ายันค่ำ กว่าจะได้เงินมาแต่ละบาท เพื่อมาจ่ายค่าห้องเนี่ย
นี่ คุณอย่ามากล่าวหากันนะ
ตอนแรกที่พวกเขาบอกผมก็ไม่อยากจะเชื่อหรอกนะ แต่ตอนนี้คุณต้องไปขอโทษ แล้วก็ไปสารภาพกับผมเดี๋ยวนี้ อย่าให้ผมผิดหวังในตัวคุณมากกว่านี้เลย
ไม่ ฉันไม่ได้ทำผิดฉันไม่ไป
ไปกับผมเดี๋ยวนี้ มา
โอ๊ยไม่
สวัสดีค่ะคุณเน
เออ คือว่า
คุณเนคะคือตอนเนี้ยเรามีปัญหาเรื่องเงินก็เลยยังไม่
ปัญหาอีกแล้วเหรอ มากี่ครั้งพวกเธอก็บอกว่าปัญหาเนี่ย
เออ คืออย่างนี้นะเฮีย
พอ เก็บของออกจากห้องไปเดี๋ยวนี้
คุณเนคะถ้าให้พวกฉันออกไปตอนนี้ พวกฉันจะไปอยู่ที่ไหนล่ะคะเฮีย
เรื่องของแก
เฮีย เฮียฟังพวกเราก่อนนะจริงแล้วอะค่าเช่าน่ะเราเตรียมไว้ให้เฮียแล้วนะ
ใช่ค่ะพวกเราไม่คิดเบี้ยวเฮียหรอกนะคะ
แต่เงินมันหายไปอะ เอางี้นะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ไม่เกินบ่ายฉันจะรีบไปหาเงินน่ะ มาจ่ายให้เฮียเลยนะ
พอ ฉันไม่อยากฟังอะไรจากพวกแกอีกแล้ว ถ้ายังไม่ออกไป ฉันจะให้ลูกน้องมาลากคอพวกแกออกไป
เฮียคะ ฉันขอแล้วค่ะ แค่เดือนเดียวเท่านั้นนะคะ
เดือนเดียว เดือนเดียวไปกี่ครั้งแล้ว
นี่ครับเงินของพวกคุณ พอดีแฟนผมเป็นคนเอาไป ผมต้องขอโทษพวกคุณสองคนด้วยนะครับ
เป็นเพื่อนบ้านกันแท้ๆทำไมทำกันถึงขนาดเนี้ย
หนูต้องขอโทษด้วยนะคะ หนูไม่ได้ตั้งใจค่ะ
คุณเนคะ นี่ค่ะ เงินค่าเช่าค่ะ
อืม ครบนะ คราวหน้าคราวหลังอ่ะ ก็อย่าให้เกิดเรื่องแบบนี้อีกแล้วกัน ถือว่าเป็นบทเรียน อย่าไว้ใจใครง่ายๆ แบบนี้อีก เข้าใจไหม
ค่ะ
ดี
นี่หนู ป้าน่ะ อุตส่าห์เห็นใจหนู แล้วก็ช่วยเหลือหนูมาโดยตลอด ทำไมหนูทำกับป้าแบบนี้
เธอรีบกลับห้องไว้ซะ แล้วไปเก็บของ
เก็บของ ทำไมต้องเก็บของด้วยอ่ะ
ก็ออกจากที่นี่ไง คนที่เนี่ย เขาไม่ต้อนรับเธอแล้ว บุญแค่ไหนแล้ว ที่เขาไม่เอาตำรวจมาจับเธอเข้าคุกอ่ะ ผมต้องขอโทษพวกคุณสองคนด้วยนะครับ พวกคุณทั้งสองคนเป็นคนดี ไม่น่าเจอเหตุการณ์แบบนี้เลยนะครับ
ขอบใจมากนะพงษ์ ที่ช่วยเหลือพวกเราในครั้งนี้
ผมต่างหากนะครับ ที่ต้องขอบคุณพวกคุณสองคน ที่ไม่เอาเรื่องแฟนผม ผมต้องขอโทษอีกครั้งนะครับ งั้นผมขอตัวก่อนนะครับ
ค่ะ
แม่ใจหายใจคว่ำหมดเลยอะ คิดว่าจะไม่มีที่อยู่กันซะแล้ว คนบางคนน่ะ มีจิตใจที่บริสุทธิ์ เชื่อใจ และไว้ใจคนที่เขารัก แต่การโกหกเพียงครั้งเดียว อาจจะสูญเสียคนดีๆแบบนี้ไปตลอดชีวิตก็ได้